เดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะคะสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะคะ แล้ววันนี้ยังมีสองท่านนะคะ ได้เป็นผู้ดำเนินรายการในส่วนของการประกวดแข่งขัน
เกษตรศาสตร์จริงๆแล้วความร่วมมือจะสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่ได้ผู้ประกอบควายแคระ ควายงามและก็ควายยักษ์ นะครับ ผมคิดว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ ทุกท่าน
พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัวเล็กครับอายุเกือบปีแล้วตัวเล็กนิดเดียวแล้วหมูคล้ายๆหมูหยอง
ค่ะ ค่ะ
ควายตัวนี้บอกเล่าให้ฟังว่า เกิดครอบครัวนี้เลี้ยงควายทั้งครอบครัวเกือบเลิก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสารประเทศไทยตัวหนึ่งเลยเอามาครับน้องข้าวเหนียวมาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เข้าทั่วโลกคนติดตามพ่อเลี้ยงเจนระดับ100 ล้านคน
ค่ะ
เอาแล้วไงพี่น้องของเขามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาครับอยู่ไหนครับ มันคือหมูอะไรมา
มีน้องตัวเล็กมาด้วยนะคะ
เลยครับข้างหน้า
มีลูกมาด้วย มีลูกมาด้วย
คนจูงซุปตาควายตัวนี้มีจุดเด่นยังไงครับ
จุดเด่นอะไร ค่ะ
แล้วก็เหมาะ
อาริยาฟาร์มนะครับ ฝากเมืองไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ดูกันด้วยตานะครับ แข้งขา
น้องนะครับ จุดเด่นนะครับเอาจุดเด่นก่อนนะจุดเด่นของมันเจริญก็คือสูงยาว
เบียร์ฟาน้ำนม ในมหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์
ความลึกของสะโพกก็อยู่ที่หมายเลข1นะครับคู่นี้
ตอนนี้ควายยักษ์ควายพ่อพันธุ์ดังแม่พันธุ์ดังเอาเข้ามาครับ มาแล้วกับตันจากวนาสุวรรณฟาร์มเนี่ยปัญหาชีวิตผมคืออายุเยอะนะฮะอ่านไม่
ขวัญใจ อ๋อมากเลยค่ะ
โอ้โหกรี๊ดมาก กรี๊ดโก้บางเพชรและกรี๊ดเจ้าของพอๆกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นที่ ต้องเรียกว่าเป็นวิธีคิดที่จะพัฒนาวิธีคิดที่จะก้าวไปข้างหน้าเนาะสำหรับคนเลี้ยงควายเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เอาวิธีคิดของท่านเป็นตัวอย่างได้นะคะอาจารย์
เป็นตัวอย่างเลยแล้วน้องๆเดี๋ยวช่วงวันนี้กล้องฟ้าครับ เข้าสนามนะฮะ ควายแคระครับ
ค่ะ
ของเสียตั้มฮะลังกาฟาร์มเจ้าขุนลือฮะเอาเข้าที่สุดในปีนี้เดี๋ยวเชิญท่านนรีบนเวทีครับ
ค่ะ
นะครับท่านก็ไปคุยกับรุ่นพี่
ค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นการประกวดควายยักษ์ควายงามและควายแคระชิงถ้วยพระราชทาน นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
12 หลอดนะครับ ผสมจริงราคา 5,000 ที่2 ครั้งนะครับ
ราชกุมารีนะครับ
ส่วนโครงการก็
เป็นการแข่งขันควายครั้งที่
3 เดือน 3,000 บาทนะครับ
2 ของมหาลัยกาฬสินธุ์
วันนี้โครงการเต็มนะครับ
แต่ครั้งนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เพื่อที่จะช่วยกันยกระดับควายไทยเราให้สู่ระดับสากล
ครับตัวต่อไปเลยครับ
และก็มี
ก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับเสียยิ่งยงและเงินดีด้วยครับ
ข้อมูล ที่เป็นวิชาการนะครับ เพื่อยกระดับให้
วันนี้นี่
เกิดการส่งต่อถึงลูกถึงหลานนะครับการจัดการครั้งนี้
ไม่ธรรมดานะฮะบางค่ายเนี่ยไม่เคยออกงานก็งานนี้นะฮะ
ถือว่าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็มาจากทุกภาคของประเทศไทย
ได้ข่าวแว่วๆน้องเบียร์ซุปตามานะฮะไม่รู้อยู่ไหนมองไม่เห็น
แล้วก็มีควายที่สวยงาม เป็นควายที่ได้แชมป์ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จังหวัดกาฬสินธุ์เรา
นะเจ้าของเจ้าเมืองไทยที่ซื้อขายกันเร็วๆนี้มั้ง
ได้มีส่วนได้รณรงค์และก็จัดการแข่งขัน
นะครับ
และคิดว่าจะมีทุกๆปี
โอ้โหซุปตาทั้งนั้นนะฮะมีซุปตารุ่นใหม่ซุปตารุ่นกลางๆ
ในการที่จะดำเนินการก็จะเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงควาย
ตัวต่อไปนะฮะเชิญครับ
เพื่อเป็นอาชีพหนึ่งของ
สวัสดีครับ
เกษตรกรไทยที่มีฐานะมั่นคง
ตัวนี้ชื่อจอห์นนี่นะครับเป็นลูกของพ่อลุงเพชรครับ
เพราะว่าควายแต่ละตัวราคา 18ล้าน 20 ล้าน 5ล้าน 10 ล้านนะครับเขาขายน้ำเชื้อโดสละ 2,000 กว่า
เป็น ลูกแม่เป็นบัวตองครับ อยู่ที่โรงเรียนมีฟาร์มเขาใหญ่ครับ
เฉพาะน้ำเชื้ออย่างเดียวก็เดือนละหลายแสนบาท เพราะงั้นราคานี้คงไม่เป็นราคาที่ปั่นนะครับ
น้ำเชื้อนะครับชุดละ 5,000 12 หลอดครับแล้วก็ผสมจริงก็ 5,000 2 ครั้งครับ
เป็นราคาที่เป็นไปได้จริงๆนะครับ แล้วเขาอยู่ได้ถึง 20-30 ปี แล้วก็น้ำเชื้อสามารถที่จะฝากในคลัง
ปัจจุบันนี้ก็ประจำอยู่ที่เปี่ยมไทยฟาร์มครับ
ของน้ำเชื้อของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มี
หากท่านใดสนใจผสมจริงก็
ศูนย์สำหรับ
เชิญได้เลยครับจังหวัดขอนแก่นอำเภอบุรีรัมย์ครับ
เก็บรักษา น้ำเชื้อของพันธุ์
ขอบคุณครับ
ควายที่มีคุณภาพดีไว้ อย่างมีมาตรฐานนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
รบกวนผู้ถือไมค์เนี่ย
ทางภาคส่วนรวมทั้งสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจ
หันหน้าไปทางกล้องของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะฮะตอนพูดลำดับต่อไปครับ
ในการมาทำข่าวครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานเปี่ยมชัยฟาร์มด้วยครับ
ถ้าท่านมาตอนนี้ยังทันอยู่ครับเพราะเราจะแข่งขันจนถึงเย็นวันนี้
จากขอนแก่น นะฮะครับ พอถ้าควายรุ่นใหม่เนี่ยพี่ต้องอาศัยคุณหมอ
เพราะงั้นถ้าใครที่
นะ
ทราบข่าวช่วงนี้ก็จะเสียโอกาสครับเพราะว่ากว่าจะได้ดูควาย
วันนี้เนี่ย เสี่ยใหญ่จากภูเก็ตก็มานะเอาควายมาร่วม
ดีๆ กับตาตัวเอง
นู่นแล้วก็พ่อเลี้ยงชัยณรงค์จากเมืองแพร่สวัสดีครับ
มีไม่มาก ให้รีบมาครับที่มหาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่ในเมืองครับ
ขอบคุณครับให้เกียรติมหาลัยกาฬสินธุ์